จ้าสายๆวันนี้ มาดูสวนกระเจียวรกๆกัน <laughs> พอดีอันนี้น่าจะประมาณสามปีแล้วค่ะ เลยพี่เบนจะขยายเขาเพื่อที่จะให้เขา เอ่อ ออกดอกได้ใหญ่กว่านี้ค่ะ นี่เป็นกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะคะ บางคนอาจจะดูยากดูไม่ค่อยออกก็เนี่ยค่ะ เห็นไหมใบเขาจะประมาณนี้ค่ะ นี่ประมาณนี้พี่เบนจะเอาไปใส่ถุงดำไปขายด้วยค่ะ ไปเพาะใส่ถุงดำไปขายแล้วก็ ขุดไปเพื่อที่ไปขยายสวนหลังบ้านนะคะ คือ ก็มันหนาแน่นเกินนะคะพี่เพนก็เลยต้องมาขุดออกนะคะ ใช้แฉลงงัดง่ายๆเลยค่ะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรก็เอาไปชำใส่ถุงดำ ไปขายด้วย ก็ลักษณะดอกมันเดี๋ยวพี่เพนจะบอกนะ ถ้าบางคนไม่รู้จักค่ะ พี่เพนก็จะชำใส่ถุงอะค่ะ เนี่ยค่ะ ชำใส่ถุงไป บางคนคนในเมืองก็ต้องการเอาไปปลูกใส่กระถางนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็ได้ทานแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่เพนพาไปดูดอกเขานะคะ พาไปดูดอกกระเจียวหน่อย เนี่ยค่ะ ตัวดอกกระเจียว อันนี้พี่เพนไม่ได้เก็บเลยค่ะ ช่วงนี้คือยังไม่ได้ตัดหญ้าเนี่ยค่ะ กระเจียวก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ส่วนที่เราทานกันมันก็จะเป็นตัวที่ตูมแบบนี้ค่ะ นี่ นี่ตูมตูมเห็นไหมมีอะไรมาแทะแล้วค่ะ เพราะว่าเขาจะ อร่อยดี เขาจะหวานหวาน กินเป็นลมขับลมอะค่ะ บางคนเขาก็ว่าออกเผ็ดหน่อยๆ พี่เป็นชอบนะรสเนี้ย ถ้ากรอบๆนะคะ เดี๋ยวก็ดึงอย่างเงี้ยค่ะ เวลาดึงกระเจียวเดี๋ยวเป็นดึงให้ดู ดึงใบมันตรงเนี้ยค่ะ ใบเหลียง ดึงปุ๊บเนี่ยหลุดมาเลยเห็นไหม นี่ลักษณะการดึงกระเจียวนะคะ เราไม่ได้ตัดหญ้าเขาเนาะมันก็เลยรกนิดนึง เดี๋ยวพี่เป็นให้ดูการดึง เราก็จะหาใบเนี่ยค่ะ ใบที่หุ้มดอกเขาอยู่ใช้ตัวนี้ดึงขึ้นมาเลยค่ะ ดึง อ้าวทำไมไม่รู้ นี่ค่ะ ดึงออกมา นี่ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้เพนไม่ได้มาดึงไปขายเลยค่ะ พอดีงานเยอะแล้วก็ ต้องการจะขยายเขาด้วยเนาะ มาดูตัวนี้ค่ะ นี่เห็นไหม ก็ใช้วิธีอย่างนี้แหละค่ะ ดึง เอาพอไปจิ้มน้ำพริกพอนอกนั้นก็ให้เขาบาน ปลาพี่เพนก็กินนะตัวนี้ ปลาพี่เพนก็ชอบเลยค่ะ นะคะ ก็น้องปลื้มที่เคยมาเที่ยวสวนน้องปลื้มก็ดึงได้ นี่ดึงเลย เนี่ยค่ะ เป็นกระเจียวหวานทานสด ทานกับน้ำพริกอร่อย ทานกับขนมจีนก็อร่อยค่ะ นะคะ ตูมๆเลย ประมาณนี้ ส่วนที่ดอกที่บานเดี๋ยวเป็นให้ดูไอ้ที่บานๆนะคะ ตัวที่บานแล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวพี่เพ็ญจะมาตัดหญ้าค่ะละ นี่บานแล้วก็จะประมาณนี้ ก็สวนพี่เพ็ญจะเป็นสวนอินทรีย์เนาะ พี่เพ็ญก็จะปล่อยให้รกๆงี้แหละค่ะ ไม่ได้ซีเรียสอะไรเรื่องความรก เราก็จะปลอดภัยค่ะ เดินในสวนก็สบาย นะคะ ส่วนที่บานแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันไม่บานก็นี่ อันนี้กำลังจะบาน ก็เจียวหวานปุ๊บดึงเลยค่ะ แต่มาตัดหญ้าก็ได้ดึงไปขายบ้างอะ ไม่ได้มาตัดหญ้าก็อย่างนี้แหละค่ะ ไม่ได้มาดู อืม ก็ประมาณนี้ อันไหนบานก็ปล่อยให้เขาบานไปเลยค่ะ ไม่ต้องไปซีเรียสกับเขา ก็ปลูกอยู่เงี้ย สามเป็นปีเป็นชาติเขาก็เกิดของเขาอยู่เงี้ยค่ะ เขาก็ขยายไปเรื่อย เพราะว่า ยิ่งถ้าเราไม่ได้ฉีดยาด้วยเนาะ ธรรมชาติสุดๆเลยเขายิ่งชอบ เหมือนในป่าจริงๆอะนะ <laughs> พี่เพ็ญปลูกอะไรก็สร้างระบบนิเวศให้ป่า <laughs> สร้างระบบนิเวศให้เขา อยู่แบบรกๆนี่แหละ ก็จะวุ่นวายกับคนมาตัดหญ้าให้วัวนิดนึงค่ะ ปัญหาจะเกิดขับชนท่อชนนู่นนี่นั่น ความเกรงใจก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ กระเจียวหวาน เดี๋ยวยังไงพี่เพ็ญขอไปชำก่อนแล้วกันเนาะ สวัสดีค่ะ